สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพบกับหอมหวนชาแนลอีกแล้วจ้า มาตามนัดจ้ามื้อนี้ ที่นัดไว้ในเพจนั่นล่ะจ้า มากิน มื้อนี้มีเมี่ยงปลาหมึก ที่แรกว่าสิเฮ็ดหมึกนึ่งมะนาว มาที่นี่เฮ็ดไปเฮ็ดมา มันผักหลาย ก็เลยกลายเป็นเมี่ยง <laughs> มาจ้ะ มาแซ่บๆ นำกัน เห็นบ่ โตใหญ่ๆ โตบักใหญ่ หัวบานๆ มาเด้อจ้าเด้อ โอ้ย หมึกกรอบ เมี่ยง เมี่ยงปลาหมึก แซ่บ ทั้งกุ้ง แซ่บคัก นัว หมึกกรอบ ลืมผัก เพื่อ ยั่วบ่ ยั่วบ่ มาแหม มาเด้อ ต้องมีคนน้ำลายไหลล่ะ อย่างหน่อยก็ตากล้อง <laughs> ห่อเมี่ยงกันนะ มาค่ะ ด้วยความมักย้อง เผ็ดอีกแล้ว ฟังเสียงปลาหมึกเด้อบัดนี้ พี่ยำ อ้าว แซ่บ เยี่ยม แต่กี้บ่มักปลาหมึกอันเนี้ย เพราะว่ามันเหนียว คิดว่ามันเหนียว เฮ็ดบ่เป็น ลวกจนว่ามันแข็ง ลวกจนว่ามันเหลือต่อตัวซ้ำเนี่ย บัดทีนี้หอมหวนก็บ่มัก ว่ามันแข็งแฮง บัดทีนี้ก็เลยมีผู้หนึ่งเพิ่นเฮ็ดให้กิน เพิ่นลวกแป๊บเดียว แค่น้ำเดือดๆ เราก็ถิ่มลงไป นับ 1 ถึงแค่ 20 เอาขึ้นมากิน บัดทีนี้เอาขึ้นมา อุ้ย กรอบ กรอบแฮง มา อ้าปากขึ้น อ้าปากขึ้น อ้าว อ้ เฮ็ดบาปเจ้าของอีกแล้ว มานะจ๊ะ หมึกยั่วๆ จ้า มาจ้า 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 เอา <coughs> จั่งใดกะขอไปกินเป็นการส่วนโตกันเด้อจ้า คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะคะ สวัสดีจ้า